โทรุโอนิกิยอมรับพลาดใช้ผู้เล่นชุดเดิมๆทำฟรอนตาเล่ร่วงจ่าฝูงเจลีกพร้อมกับพบข่าวร้ายแนวรุกตัวเก่งปิดเทอมด้านชนาธิปเตรียมมีโอกาสได้คืนสนามเร็วๆนี้ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับก่อนจะไปติดตามข่าวสารฟุตบอลไทยและเจลีกนะครับผมมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาฝากกันนะครับสำหรับใครที่ชอบทานของที่มีประโยชน์และสะดวกแถมอร่อยต้องอันนี้เลยครับตอบโจทย์กับชีวิตผมมากๆสำหรับผลิตภัณฑ์จากเกรนเน่โดยเฉพาะเกรนเน่กราโนล่าบาร์พลัสนะครับที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้นประโยชน์มากขึ้นมีโปรตีนเพิ่ม5กรัมและมีเพียงแค่70แคลเท่านั้นมี2รสชาติให้เลือกทานเลยนะครับทั้งรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพจัดเต็มทั้งประโยชน์และช็อกชิพเต็มๆแล้วก็รสคุกกี้แอนด์ครีมรสนี้บอกเลยหอมอร่อย white choc สุดโดนนะครับในราคาเพียงแค่12 บาทเท่านั้นต้องรีบไปหาซื้อกันแล้วที่ 7-Eleven ทุกสาขานอกจากนี้พิเศษสุดๆนะครับยังมีของพรีเมียมคอลเลกชันใหม่เป็นหมอนรองคอพี่กล้องและแก้วน้องสุด cute รับฟรีไปเลยเพียงซื้อสินค้าเกรนเน่ครบ300 บาทสามารถรวมใบเสร็จ 7-Eleven All ออนไลน์หรือ 7 Delivery มาแลกได้ทางเพจเกรนเน่นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันได้คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยครับในคลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มในเรื่องราวของคาวาซากิฟรอนตาเล่ต้นสังกัดของพี่เจชนาธิปสงกระสินกันหน่อยนะครับอย่างที่ทราบในศึกฟุตบอลเจลีกนัดล่าสุดฟอร์มการเล่นของฟรอนตาเล่ไม่น่าประทับใจเท่าไหร่นะครับด้วยการบุกไปแพ้โชนันเบลมาเล่ด้วยสกอร์2-1ทำให้ต้องหยุดชัยชนะรวดไว้เพียงแค่4เกมนะครับแล้วก็ตกจ่าฝูงฟุตบอลเจลีกเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดนซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาแซงและฟรอนตาเล่การแพ้โชนันเกมนี้เสียหายต่อการลุ้นแชมป์เจลีกเหมือนกันนะครับเพราะว่าโมเมนตัมเนี่ยเหวี่ยงไปหาทีมอื่นถ้าเกิดชนะโชนันได้เนี่ยและเกมล่าสุดมารินอสเขาสะดุดเนี่ยฟรอนตาเล่จะอยู่ในมือตัวเองเลยในการลุ้นแชมป์แต่คราวนี้ก็ต้องไปลุ้นให้ทางฝั่งของมารินอสและฮิโรชิมาสะดุดนะครับซึ่งมันแน่นอนในช่วงเจลีกโค้งสุดท้ายนะครับ และที่สำคัญถ้าใครสังเกตนะครับในเกมที่ฟรอนตาเล่แพ้โชนันเบลมาเล่เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ฟรอนตาเล่เป็นรองโชนันก็คือเรื่องของพละกำลังในช่วงครึ่งหลังนะครับนักเตะฟรอนตาเล่ค่อนข้างกรอบหลังจากกรำโปรแกรมศึกหนักมาอย่างยาวนานในช่วง 4-5 เกมหลังเตะพุธเสาร์พุธเสาร์นะครับโชนันรู้ในจุดนี้ก็เลยโจมตีฟรอนตาเล่ด้วยการใช้นักเตะวิ่งไล่วิ่งเข้าใส่สุดท้ายก็เอาชนะฟรอนตาเล่ได้นะครับเรื่องนี้โทรุโอนิกิออกมายอมรับเลยว่าเขาตัดสินใจผิดพลาดเหมือนกันนะครับโอนิกิบอกชัดเจนว่าแน่นอนฟุตบอลเกมนี้เป็นงานที่ยากลำบากของฟรอนตาเล่ ทีมเนี่ยสามารถออกนำก่อนได้แต่ก็ไม่สามารถรักษาสกอร์ได้เขายอมรับว่าเกมเนี่ยเขาต้องกลับไปคิดทบทวนใหม่เพราะว่านักเตะที่ใช้งานในช่วงเนี้ย ใช้งานพวกเขาค่อนข้างต่อเนื่องและไม่ได้ค่อยมีการ rotation เท่าไหร่นักเตะอาจจะเกิดอาการล้าเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ก็ต้องมาดูสภาพร่างกายของนักเตะแต่ละคนว่าจะเป็นยังไงว่าจะพร้อมแค่ไหนในเกมต่อไปนะครับและเขามองว่าพอนักเตะเริ่มมีอาการล้าเตะกันอย่างต่อเนื่องเตะถี่เนี่ยก็จะทำให้เกมช้าลงเป็นสิ่งที่ต้องกลับไปแก้ไขซึ่งส่วนตัวเขายอมรับผิดพลาดที่ช่วงหลัง rotation ทีมน้อยไปหน่อยหลังจากนี้ก็จะพยายามแก้ไขและจะพยายามกลับมาให้ได้ในเกมนัดต่อไปที่จะเจอกับซานเฟรเซ่ฮิโรชิมานะครับอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของโอนิกิที่ผมไปดูในผ่านสื่อญี่ปุ่นผ่านผู้สื่อข่าวญี่ปุ่นนะครับเขาก็ประมาณว่ายอมรับที่ไม่ค่อย rotation เห็นได้ชัดว่าฟรอนตาเล่ในช่วงหลังอ่ะ คือเขาใช้ผู้เล่นชุดเดิมเป็นหลักเลย11ผู้เล่นตัวจริงเราก็เดาได้เลยนะครับประตูจองซองระยองแนวรับเจเซลโชโกะทานิกุจิ ขวาก็มิกิยามาเนะแดนกลางก็ชิโอสมิธวากิซากะเคนโตะทาจิบานาดะเอียนางะมาซินโยแนวลุกมีแค่หน้าเป้าที่ต้องปรับเพราะว่าดามิยาวเจ็บนะครับซึ่งพอใช้นักเตะเหล่านี้เรื่อยๆแล้วประกอบกับว่าตัวสำรองเองเขาก็ไม่ได้ให้โอกาสลงเล่นแบบเยอะเท่าไหร่เหมือนกับตัวจริงด้วยสุดท้ายแล้วก็เรื่องของการล้ามีผลจริงๆนะครับเพราะฟุตบอลเจลีกเนี่ยมันเตะกันค่อนข้างถี่และยิ่งเตะถี่เนี่ยใช้พละกำลังเยอะอยู่แล้วเนี่ยมันก็เรี่ยวแรงหมดได้นะครับก็ต้องรอดูแล้วก็ที่สำคัญล่าสุดฟอนตาเล่ต้องเจอกับข่าวร้ายนะครับเมื่อเลอันโดดามิยาวนะครับศูนย์หน้าตัวเก่งของทีมฟอนตาเล่เนี่ยได้รับบาดเจ็บและต้องพักประมาณ10สัปดาห์คาดกันว่าดามิยาวไม่น่าจะทันกับฟุตบอลเจลีกในช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวร้ายเหมือนกันก็ทำให้ squad ของฟอนตาเล่ในตำแหน่งศูนย์หน้าลดลงไป เพราะเห็นได้ชัดว่าทั้งเคชิเนนและยูโคบายาชิฟอร์มการเล่น ก็ยังไม่คงเส้นคงวาดามิยาวช่วงหลังเริ่มกลับมาแต่ก็เจ็บไปอีกก็เลยทำให้ฟอนตาเล่ขาดศูนย์หน้าก็ต้องใช้เคชิเนนกับยูโคบายาชิซึ่งเป็นศูนย์หน้าญี่ปุ่นแบบเต็มๆนะครับขณะที่ในส่วนของพี่เจชนาธิปสงกระสินกันหน่อยถ้าเกิดเราดูจากบทสัมภาษณ์ของโทรุโอนิกิล่าสุดว่าหลังจากนี้อาจจะต้องมีการ rotation นักเตะเปลี่ยนแปลงนักเตะเพื่อเพิ่มความ fresh ความกระหายในทีมเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่าในเกมนัดต่อๆไปพี่เจชนาธิปสงกระสินที่ไร้ชื่อ3เกมติดในเจลีกเกมนัดต่อๆไปก็มีโอกาสที่จะ comeback กลับคืนสู่สนามได้เหมือนกันนะครับเพราะการฝึกซ้อมพี่เจก็ทำได้ดีแล้วก็เรียกได้ว่ามีการ มุ่งมั่นอย่างเต็มที่ได้มีการพูดคุยกับโอนิกิอยู่ตลอดนะครับซึ่งผมมองว่าพี่เจเขาก็รู้ว่าเขาต้องแก้ไขในจุดไหนและเขาก็แก้ไขในทุกวันถ้าเกิดได้รับโอกาสกลับมาในครั้งนี้ผมเชื่อว่าน่าจะเห็นพี่เจชนาธิปในรูปแบบฉบับที่โอ้โหมีความกระหายแล้วก็ลงไปน่าจะได้สร้างมิติใหม่ให้กับฟอนตาเล่มากขึ้นก็รอติดตามนะครับเรียกได้ว่าเรื่องนี้น่าสนใจอย่างมากติดตามนะครับฟอนตาเล่เนี่ยจะมีโปรแกรมนัดต่อไปนะครับด้วยการเจอกับทางฝั่งของซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาในช่วง สัปดาห์หน้า เกมนี้สำคัญสำหรับฟรอนตาเล่พวกเขาต้องชนะให้ได้สถานเดียว ถ้าเกิดชนะได้เนี่ยผมว่าการลุ้นแชมป์เจลีกสำหรับฟรอนตาเล่ก็ยังคงมีโมเมนตัมที่ดีอยู่ แต่ถ้าแพ้เหนื่อยมากๆ ก็รอติดตามนะครับ ซึ่งคู่นี้ถ่ายทอดสดแน่นอนนะครับ ผ่านทาง Facebook และก็ YouTube ของสยามสปอร์ต อย่าลืมติดตาม ส่งกำลังใจให้กับพี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์กันเยอะๆนะครับ ตอนนี้เขาต้องการกำลังใจอย่างมาก และผมยืนยันว่าเขาสู้เต็มที่ในทีมฟรอนตาเล่เขามุ่งมั่นอย่างมาก เขารู้อยู่แล้วว่ามันไม่ใช่งานง่ายที่จะเบียดแย่งตำแหน่งในทีมตอนนี้ แต่เขาไม่ยอมแพ้ และเขาจะสู้ ถ้าเกิดเขากลับมาได้ เขาก็จะทำอย่างเต็มที่แน่นอน แฟนบอลชาวไทยก็ส่งกำลังใจให้เขากันได้นะครับ ให้กำลังใจกันดีกว่านะ ก็อยากเห็นพี่เจชนาธิปเป็นแชมป์เจลีกอยู่แล้ว ก็ติดตามเชียร์พี่เจและฟรอนตาเล่กันได้ ผ่านทาง Facebook และก็ YouTube ของสยามสปอร์ตนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ใน channel ต้องซุยนะครับ ก็ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ ผมมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาฝากกันนะครับสำหรับใครที่ชอบทานของที่มีประโยชน์ และสะดวกแถมอร่อย ต้องอันนี้เลยครับ ตอบโจทย์กับชีวิตผมมากๆสำหรับผลิตภัณฑ์จากเกรนเน่โดยเฉพาะเกรนเน่กราโนล่าบาร์พลัสนะครับที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้น ประโยชน์มากขึ้น มีโปรตีนเพิ่ม 5 กรัม และมีเพียงแค่ 70 แคลเท่านั้น มี 2 รสชาติให้เลือกทานเลยนะครับ ทั้งรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพจัดเต็มทั้งประโยชน์และช็อกชิพเต็มๆ แล้วก็รสคุกกี้แอนด์ครีมรสนี้บอกเลย หอมอร่อย white choc สุดโดนนะครับ ในราคาเพียงแค่ 12 บาทเท่านั้น ต้องรีบไปหาซื้อกันแล้วที่ 7-Eleven ทุกสาขา นอกจากนี้พิเศษสุดๆนะครับ ยังมีของพรีเมียมคอลเลกชันใหม่ เป็นหมอนรองคอพี่กล้อง และแก้วน้องสุด cute รับฟรีไปเลย เพียงซื้อสินค้าเกรนเน่ครบ 300 บาท สามารถรวมใบเสร็จ 7-Eleven All ออนไลน์หรือ 7 Delivery มาแลกได้ทางเพจเกรนเน่นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันได้ คลิปนี้ไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ